มาดูกันครับว่า ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จครับนี่นี่นี่ที่ยืนล้าง ที่ยืนล้างขวดนมของน้องเพนความสูงยังไม่ได้ครับ นี่เอาลังที่ นี่ลังพลาสติก ขึ้นมาก็จะพอดีเลยครับนี่ นี่โอ้ขมักเขม้นเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้โอ้อันนี้ขวดที่สี่แล้วนะ โอ้ล้างได้เร็วมากเลยเผลอแป๊บเดียว ได้อีกหนึ่งขวดแล้ว อ่าเช็คดูก่อนครับเช็คดูก่อน
อันนี้ป้า
โอ้ย ครับ
ไอ้ยานู้น
เช็คดูก่อนว่าสะอาดหรือยัง อ่าถ้าสะอาดแล้วก็นี่ โอ้ นี่ นี่นี่โอ้ no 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 มันจะเปียก
ทั้งหมดเรา
อ่าล้างล้างรีบล้างให้เสร็จครับจะได้เอาไปตาก หรือเอาไปอบ อืมเพื่อฆ่าเชื้อ นี่นี่ ของเพนก็จะล้างเห็น เครื่องอบความร้อนฆ่าเชื้อเขาก็จะอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ อืม น้องเพน เก่งมากเลย อ่าไหน อ่าจุกมาล้างด้วยเอาจุกมาล้างด้วย อืม พี่วีน่า อ่าปิดก่อน ไหนให้พี่วีน่าล้างมือก่อนเออหนูหนู พี่วีน่าล้างมือก่อน อ้าวอ้าว อ่าอ้าว อ่าสะอาดหรือยังครับ อ่ะอ่าหยิบหยิบขวดต่อไปมานั่นเหลืออีกโอ้ขวดนมอีกหนึ่งขวดเพื่อน่าจะล้างจุกก่อนใช่ไหม
จุ
ยังจุกก่อน อ่า อ่าสะอาดแล้วก็เอา ต่อไปมา เอาเอานั้นมาจุกเนี่ยนะทางนู้นอีกไหมเหลืออีกหนึ่งขวดแล้วเกือบเช็ดแล้วเกือบเช็ดแล้ว นี่เหลืออีกหนึ่งขวดอ่ะ นายหยิบถึงไหม นี่ขวดนั่นหยิบถึงไหมเออเอาล้างนี่ก่อนอ่ะ นี่อ่ะขวดขวดอยู่ตรงนี้ อ่ะเอออันนี้อ่ะขวดสุดท้าย โอ้ โอ้ยนี่นี่โอ้ โอ้โหเปิดน้ำให้มันแรง นี่นี่ อ่านายยังสูงไม่ถึงนะครับ ความสูงยังไม่ได้อ่านายก็เลยนี่เห็นไหมนี่ นี่ครับนี่ ลังพลาสติก ยืนแล้วก็จะพอดีนะครับหน้าอกของอานาย อานายก็จะล้างทุกวันอย่างนี้แหละ
ไม่มันไม่ได้ล้างทุกวันหรอก
เออ
มันขี้เกียจ
พอบางทีบางวันก็ขี้เกียจเอา
บางวันก็ไม่ขี้เกียจ้
มาโอ นั่นนั่น ล้างเสร็จแล้วนายได้กี่คนแล้วหนึ่ง สองสามสี่อันนี้คนที่ห้าอ้าว
โอ้โหไม่จะเสร็จมัน
อ้าวอ่ะ อ่าเอาล้างเสร็จแล้วเหลือจุกอีกเท่าไหร่นะนี่อันนี้มันไกลนี่อ่านี่จุกนมนี่นะ โอ้เป็นฝาปิดจุกไปหมดแล้วอ่าฝาปิดอ่าล้างอ่าล้างให้มันสะอาดสะอาดนะ
ช้อนยาวมันก็ใช้ได้
อืมอ่า
มันไม่ใช่ช้อนตักนะ
โอ้
เอาก็ไม่ชอบช้อนยาว
อ่าวางไปทางโน้นอันไหนล้างเสร็จแล้วไปทางโน้นไป อืม อืมกระมังทางโน้น ครับอืมอ่าเหลืออีกหนึ่ง เอาละ นานล้างเสร็จแล้ว
โอ้ยเละนี่
แมลงหล่นไม่ต้องอันนี้อ่ะอ่ะล้างเสร็จแล้วอ่ะปิดก๊อกเลยครับอ่ะปิดปิดน้ำในก๊อกก่อนเร็ว ล้างเสร็จแล้วปิดก่อนครับอ่ะปิดปิดก่อนครับ